ครับสวัสดีครับคืนนี้ก็มาฟังของตัสชนะชัยนะครับบ่กล้าท้อครับพ่อแม่ยังจนครับ cover โดย Papong นะครับโอเคครับมาฟังกันเลยนะครับ หนักอยู่ครับ ยอมรับว่ามันหนักอยู่ ดิ้นรนบนหนทางสู้ ของคนที่ต้นทุนต่ำ หอบฝันจากบ้านมาไกล แต่ฉันใช้ก็เหมือนใจดำ ใกล้สิถึงก็เที่ยวลมความ ซ้ำๆวนๆอย่างนั้น คือพ่อต่อหน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน อีพ่อมาเข้าฝัน บอกลูกชาย เจ้าสิทำในสำนีบ่ บอกกล้าท้อ ถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบากสิทุกข์สิยากก็สิปืนสิฝืนไปต่อ ก็สู้บ่หยุดก็สู้ให้สู่ทางฝัน สวรรค์บ่รู้ตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ เมื่ออยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่ ให้จังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผสิซอยปลดหนี้ ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด หัวใจก็เต็มที่ ภาระที่ครอบครัวที่เรามีสิยืนสาดยืนสู้กับมา ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับที่เข้ามากดหัวจงหัวใจให้ครับแล้วก็เพลงที่ผม cover ตัวนี้รู้สึกว่าเนื้อเพลง ตัวหนังสืออาจจะตกเป็นบางตัวนะครับฝากแก้ไขด้วยนะครับนะโอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะทุกอย่างมันผิดพลาดได้แต่เราต้องมาแก้ไขนะครับเนาะในเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงนะครับเนื้อเพลงครับนะที่ตัวหนังสือมันตกโลนนะครับเนาะบางตัวก็ต้องใช้ศัพท์ภาษาอีสานเข้ามาเราก็ ต้องจำเอานะครับเนาะโอเคนะครับ คิดพ่อต่อหน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน อีพ่อมาเข้าฝัน บักลูกชายโตสิทำในซ้ำนี้บ่ จึงบ่กล้าท้อ ถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบากสิทุกข์สิยากก็สิฝืนสิฝืนไปต่อ ก็สู้บ่หยุดก็สู้ให้สู่ทางฝัน สวรรค์บ่รู้ตนในบ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้สิสู้บ่หยุดก็สู้ให้สู่ทางฝัน สวรรค์บ่รู้ตนแน่นอ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ ครอบครัวเราต้องยิ้มสู้ได้สักที ลูกชายคนนี้ ขอสัญญา โอเคนะครับผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเกี่ยวกับตัวหนังสือนะครับเนาะโอเคนะครับขอบคุณครับถ้าเกิดเป็นคนอีสานก็จะ cover ง่ายนะครับเนาะว่า ศัพท์นี้จะเอาภาษาอะไรมาแทนนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับ แจ๋ว